เครื่องเชื่อม Boxing ARC-160 ตัวนี้นะครับผม ตัวจิ๋วแค่เนี้ย จะเชื่อมลวด 4 ได้หรือเปล่า หรือว่าได้แค่ 3.2 หรือว่าจะได้แค่ 2.6 เดี๋ยวตามผมมาดูกัน ไฟ 60 ลวด 2.6
21
ไฟ 90 ลวด 3.2 ไฟ 140 ลวด 4.0